สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรามาโทรหาพี่เอกกันหน่อยนะครับ
ฮัลโหล
ครับพี่เอกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เรามาแชร์กันก่อนครับพี่ แล้วเดี๋ยวเราเข้ารายการกัน <laughs>
อืม
แชร์เฟซนะครับ คนละหนึ่งแชร์มารอคนดูกันหน่อย
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาคุย
แชร์ของ supersub ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมไลฟ์จากตัวผมพี่เพจ
ของเดย์เลยเนาะ
เฟซผมมันเห็น คนบอลเยอะไง แล้วเดี๋ยวผมไปตัดเอาเนื้อหาลงแฟนเพจอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เรามาไลฟ์กันเป็นปกตินะครับ ในช่วงเย็นๆแบบนี้ วันนี้อัปเดตข่าวสารก่อนที่จะคุยกับ พี่เอกก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้มีการประชุม ของ T3 โซนตอนล่างเหมือนกันนะครับ คร่าวๆง่ายๆก็คือ มติเอกฉันท์ใน 10 ทีมนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการรวมลีก นะครับ รายละเอียดก็ เดี๋ยวเข้าไปว่ากันอีกทีนะครับ แต่เขามีการประชุมในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เสนอโมฆะ ลีก 2020 ที่เตะไป 2 เกมนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับ พี่เอกนะครับณัฐกรพัฒนชัยกุลเป็นผอ.สโมสรของเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ พี่เอกตอนนี้ทำอะไร
ครับตอนนี้นะ
ช่วงนี้ว่างๆทำอะไร
ตอนนี้เราร่วมกับคนเมืองเลยนะฮะร่วมกัน อยู่ที่บ้านเนี่ยทำกิจกรรมให้เป็นประโยชน์กันด้วยการแพลงเพื่อแพทย์นะครับ แพลงเพื่อแพทย์เนี่ยก็แค่ง่ายๆครับเพียงแค่
ครับ
พี่น้องที่ จะเป็นคนจังหวัดเลยหรือไม่ใช่คนจังหวัดเลยก็ได้นะครับอัดวิดีโอลง
ครับ
Facebook ของตัวเองแล้วก็แฮชแท็กคำว่าแพลงเพื่อแพทย์ นะฮะ
อืม
ง่ายๆแค่นี้เองครับ1นาทีเนี่ยทางผมเนี่ยว่าในนามของ Plus Fitness Society เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นฟิตเนสประจำจังหวัดเลยเนี่ยก็จะคูณให้2บาท สมมติเดย์ทำ plank ไป5นาที
อืม ครับ
Plus Fitness Society ก็จะคูณให้เดย์2บาทเป็น10บาท
อืม
นะครับ10บาทเดย์ก็จะนำไป จัดซื้อนะครับสมทบทุนในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเลยครับ
ครับ อันนี้แฮชแท็กเข้าไปแล้วพี่ก็จะเห็นนะว่าแฮชแท็กว่าคุณทำกี่นาทีอะไรแบบนี้
ครับตอนนี้ ใช่ใช่ใช่ก็ขอท้าเลยขาเดย์เลยนะจะกี่นาทีก็ลองดูนะครับ
นะครับ <laughs> ครับได้พี่
ครับ
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะฮะผมคุยไปหลายคนหลายโซนหลายทีมแล้วเหมือนกัน เอาของเมืองเลยยูไนเต็ดก่อนครับกระทบโควิดอย่างไรในเริ่มต้นนี้นะครับกว่าจะเตะนี่5
ครับ ครับ
เดือนนะพี่
โอ้ก็ต้องบอกว่า จริงๆสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่เป็น global อยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้กันดีว่าทั้งโลกได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นลีกของเมืองนอกหรือเป็นมาลีกบ้านเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีส่งผลถึงเรื่องของ
ครับ
รายได้ของทั้งสองมุมด้วยกันนะคือรายได้ของทั้งนักเตะเอง
รับผลกระทบ
แล้วก็รายได้ของสโมสร
ไม่ว่าจะเป็นลีกของเมืองนอก
ณเวลานี้ต้องบอกว่า
ครับ
สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนของสโมสรเนี่ยก็ยังไม่มีความมั่นใจว่า
อืม
จากนี้ไปเนี่ยจะมีการแข่งขันหรือไม่นะครับตอนแรกเนี่ยเลื่อนเป็นเดือนพฤษภา
ครับ
ตอนนี้ก็กะจะว่าจะมาเป็นเดือนกันยาที่จะมาเริ่มเล่นกันใหม่นะครับซึ่งเดือนกันยาเนี่ยมันพอเป็นไปได้แต่จริงๆแล้วตั้งแต่เลื่อนมาเดือนพฤษภาเนี่ย
อืม อืม
ตามความคิดผมเองเนี่ยผมไม่เชื่อมั่นว่าจะทำได้
อืม
นะครับแล้วผมก็ให้นักเตะเนี่ยหยุดพักไปตั้งแต่เดือนเมษา
ครับ อืม
เดือนมีนาสิ้นเดือนมีนาก็พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับดังนั้นผมมองว่ามันคงจะเตะไม่ได้เนื่องจากว่า
อืม
สถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ได้มีท่าทีที่จะลดน้อยลงไปเลยถ้าจะเตะเดือนพฤษภา
ครับ
ถ้าเตะเดือนพฤษภาคงจะทำให้ เราอาจจะไม่ได้ ทำตามนโยบายของรัฐบาลมากนักอาจจะทำให้มีคนต่อว่าได้
อืม อืมอืม
นะครับดังนั้น ทางสมาคมบอลประกาศว่าเดือนพฤษภาเนี่ยทางเราก็เลยไม่มีความมั่นใจเท่าที่ควรแต่หลังจากนั้นเนี่ย พอสมาคมมาประกาศว่าจะเปลี่ยนไปเป็นการ เปิดสนามในเดือนกันยาโดยเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด
อืม
ใช่ไหมครับเท่าที่ผมทราบมานะฮะโดยเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดแล้ว
ครับ ใช่
ก็คะแนนเนี่ยเป็นศูนย์นับใหม่ นะฮะ
ครับ
ถ้าจะให้ดีอันนี้ผมขอเสนอนะครับถ้าจะให้ดีก็อยากจะให้มีการส่งรายชื่อนักฟุตบอลใหม่ไปด้วยเลย นะฮะส่งรายชื่อคณะการทำงานใหม่เริ่มต้นกันใหม่พวกเรายินดีพวกเราก็จะคัดเลือกนักฟุตบอลที่จะเข้ามาสู้กัน
อืม ครับ
ในการแข่งขันในครั้งใหม่เหมือนกันในเดือนกันยา นะครับสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ดครับ
ครับ อืม แน่นอนเขาจะมีการเปิดตลาด ก่อนเตะ
ใช่
หนึ่งครั้ง
ใช่ก็เริ่มต้นใหม่เลย
อืม
นะฮะผมก็จะดูจาก
ส่วนพี่ก็เสนอให้โมฆะไหมครับยกเลิกผลการแข่งขันณตอนนี้
ก็ผมก็ว่ามันก็เป็นสิ่งที่สมควรที่จะทำ
อืม
ถ้าจะเริ่มต้นใหม่จริงๆ
อืม
ซึ่งการเริ่มต้นใหม่ของเขาที่เขาบอกว่าที่สมาคมบอกว่าเราจะหนีหน้าฝน แล้วไปเตะในหน้าหนาว
ครับ
ซึ่งมันก็มีข้อดีเพราะว่าหน้าฝนก็สนามก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ครับ
นะพอไปเตะหน้าหนาวคนก็อาจจะมีความสุขในการดูฟุตบอลมากขึ้น
อืม ครับ
นะตรงนี้ผมเห็นด้วยกับสมาคมครับ
ครับ